ถ่ายทอดสด โอเค มาแล้วมาแล้วแป๊บนึงนะ เดี๋ยวพี่คัดลอกลิงก์ส่งไปให้ แป๊บหนึ่ง สวัสดีครับนะวันนี้มาอีกแล้วนะครับดูนะครับ ทีมงานผมวันนี้ก็ นี่นะครับ จากเมื่อวาน เดี๋ยวผมจะให้เขาบรรยายให้ฟังนะครับ หน้างานนะครับ สักครู่นะครับ เดี๋ยวรอคนเข้าดูแป๊บนึง เดี๋ยวเดี๋ยวแชร์นี่ไปให้ก่อน บอกให้เขาให้ดูที่ลิงก์นะ เดี๋ยวพี่จะแชร์ไปให้ละที่ถ่ายทอดสดอะสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาเอ่อเล่าความคืบหน้าหนึ่งวันนะครับ เดี๋ยวจะให้ช่างพาไปดูนะครับว่าความคืบหน้าหนึ่งวันเนี่ยนะครับ จะมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวให้ดูเรื่องอ่ะเดี๋ยวให้ดูงานด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวให้เล่าคร่าวๆก่อนเป็นไงบ้างวันนี้ จากเมื่อวานเป็นไงมีอะไรคืบหน้า
วันนี้ก็ขึ้นตะข่ายเรียบร้อยแล้วครับ
อ๋อครับ
แล้วก็ยิงพุข้างล่าง ดึงสลิมเรียบร้อยแล้วครับ
โอ้โหนี่นะครับหนึ่งวันหนึ่งวันขอดูตะข่ายชัดๆหน่อยดิว่ามันตึงแล้วมันมีหย่อนมีอะไรไหมลองดูหน่อยนี่ตะข่ายที่ดีเนี่ยต้องควรจะเป็นยังไงทรงมันจะเป็นยังไงต้องไหนลองอธิบายให้ฟังดิช่าง <laughs>
ยังไม่ได้ดึงตะข่ายข้างล่างเลยพี่ <laughs> ตอนนี้คือยังดึงไม่ออก
เออเข้าใจเข้าใจ เออข้างบนก็ได้ข้างบนก็ได้ดูลักษณะพูดที่ดีก่อนก็ได้ยังไม่เป็นไรอันนี้อันนี้ดึงข้างบนตึงแล้วเพราะว่าอ่าจะดึงด้านบนก่อนใช่ไหมแต่ว่าตะข่ายที่ดีเนี่ยควรจะกางแบบไหนตามันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยอธิบายสิลองดู
ครับ ครับ เห็นชัดไหมพี่ ประมาณนี้เลยพี่
ชัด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 เอออ่ะลองอธิบายหน่อยเป็นไงนี่นะครับคือคือเอ่อบางครั้งนะครับอาจจะไม่ต้องเจอผมหรอกช่างหน้างานเนี่ยก็มีความสามารถพอได้เลยนะครับเพราะความสามารถเขาสูงนะครับเดี๋ยวผมจะให้เขาอธิบายบางทีเขาจะอธิบายไม่ค่อยไม่ค่อยชัดนะครับเดี๋ยวบางทีไปลูกค้าไปเจอเขาเขาทำเป็นแต่เขาจะพูดไม่เป็นนะครับเดี๋ยวผมจะให้เขาเล่าให้ฟังอ่ะโอเคตะข่ายเป็นยังไงตะข่ายที่ดีตะข่ายกลางดีเป็นยังไงอ่ะ
ตะข่ายที่ดีก็ไม่หย่อนมากไม่ตึงมากพี่
อ่าแล้วตาเป็นยังไงตาถ้ากางเสร็จแล้ว
ก็จะ ตามันจะพอดีเลย ถ้าตามันจะเป๋ไปก็ตึงไปพี่
อ่า
เออถ้าหย่อนไปก็เวลาเวลาอ่าถ้าหย่อนไปก็เวลาลมพัดมาก็เข้าในสนามพี่
ถ้าตึงไปแล้ว อ่าแล้วถ้าตึงไปอ่ะถ้าตึงไปมันจะมียังไงมีผลยังไง
ถ้าตึงไปก็สลิงเอ่อตะข่ายข้างบนมันจะขาดง่ายพี่ข้างบนที่มันร้อยกับสลิงไว้
อ๋อโอเคนะครับอันนี้ก็
ขาดง่าย
เป็นเบื้องต้นเบื้องต้นเบื้องต้นไอ้ตัวที่จะสวยไม่สวยเนี่ยเดี๋ยวดูข้างล่างทีเพราะว่ามันต้องยึดข้างล่างด้วยนะครับมันต้องยึดข้างล่างด้วยถึงจะรู้ว่าตาสวยไม่สวยนะครับอ่าต่อไปนะครับต่อไปพาไปดูมีอะไรบ้างอันนี้หินหินหินอะไรเอ่ย
อันนี้คือหินหินสามแปดครับ มาแค่สองพวนอยู่ครับวันนี้
สามแปด อ๋อ มีหินสามแปดมาก็คือเป็นระบบชั้นหินนะครับอันนี้จะเป็นระบบชั้นหินที่ อ่าที่ลง เราลงหินอะไรไปก่อนแล้วอันแรกอ่ะ
รอรอเอ่อลงหินหนึ่งไปแล้วฮะหินหนึ่งครับ
อ๋อดูนี่เม็ดขนาดไหนหินหนึ่งอ่ะ อ่านี่นะครับชัดนะครับวันนี้
ประมาณ
หัวมิโป้เออโอเคนะครับ
นี่ครับ ใจก่อนของแม่โป้หน่อยครับ
อันไหนเอาไปเทียบกับหินสามแปดดิเอาไปเทียบกับหินสามแปดหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับใช่เดี๋ยวผมจะเปิดให้ชัดๆนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
นี่ครับ
สักครู่สักครู่สักครู่ เดี๋ยวเดี๋ยวอ่าโอเคนะครับอันนี้ชัดเลยนะครับ ภาพใหญ่เลยนะครับอ่ะ นี่นะครับนี่หินอันนี้หินหนึ่งใช่ไหมเนี่ย
อันนี้หินหนึ่งครับ อันนี้คือ
เออ
สามแปด
สามแปด อ่านะครับ
ครับ
อ่าเนี่ยนะครับเป็นระบบชั้นหินนะครับก็คือใช้หินหนึ่งรองก่อนแล้วก็ใช้สามแปดนะครับ นี่สามแปดก็ตอนนี้ก็เข้ามานะครับพรุ่งนี้ครบเนาะพรุ่งนี้ครบแล้วเนี่ย พรุ่งนี้เอารถไถเข้าปะ
ครับ ต้องอีกวันหนึ่งอะพี่ มันไอ้คันสุดท้ายมันจะมาเอ่อประมาณห้าโมงอะพี่
อ๋อ อ๋อถ้าถ้าถ้ารถไถเข้าเอารถบดเข้าอีกวันหนึ่งพร้อมกันเลยก็ได้มั้ยรถบดก็ให้เขาบดบ่ายหรือไม่ทันหรือเอาอีกวันดีกว่า
อีกวันหนึ่งพี่อีกวันหนึ่งน่าจะไม่ทันนะพี่
เออเออมันมันน่าจะไม่ต้องรีบมากนะจะได้ปรับให้เรียบร้อยแล้วค่อยบด
ครับ เวลาเอ่อตอนก่อนบทเอ่อรถนั้นเข้าอะพี่
อ๋อใช้รถสั่งรถน้ำไว้แล้ว
ครับ ก่อนก่อนที่จะบดเอ่อรถนั้นเข้าพี่
อ๋อ อ๋อโอเคนะครับอันนี้ก็ เนี่ยนะครับหน้างานเขาก็จะรู้งานของเขานะครับแล้วก็รู้ขั้นตอนละเอียดนะครับ เขาก็จะมีการวางแผนสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับโอ้เข้ากันมาแล้วนะครับมีคำถามตรงไหนสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะให้ ช่างอ่ะพาเข้าไปดูนะครับตอนนี้ก็ขึ้นตะข่ายนะครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้ช่างดูขึ้นตะข่ายแล้วทาสีเสาแล้วนะครับ อันนี้ก็จะลงชั้นหินเพราะว่าที่ขึ้นตะข่ายก่อนเนี่ยเพราะว่าเอ่องานนะครับตอนช่วงที่เป็นเครื่องจักรเนี่ย จะไม่มีอะไรทำนะครับหมายความว่าจะมีอะไรที่ทำน้อยเพราะว่าไอ้ที่ทำไปอ่ะก็ทำไปหมดแล้วนะครับก็ ทีมงานเขาก็ขึ้นตะข่ายรอที่หินเข้าให้ครบนะครับแล้วก็ บดอัดแล้วก็ถึงจะเป็นปรับมือนะครับอย่างที่ ท่านผู้ชมหรือว่าลูกค้าเนี่ยเคยเห็นในคลิปโดยทั่วๆไปนะครับผม มีคำถามสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับยังไงก็ จะได้ดูหน้างานเลยนะครับผมเนี่ยจริงๆผมคุยกับหน้างานตลอดนะครับคุยกับน้องๆตลอดนะครับหน้างานตลอดแต่ว่า ก็อยากเอามาให้ทางลูกค้าเนี่ยรู้ว่า หน้างานจริงๆของเราเนี่ยนะครับเรา ทำแบบไหนนะครับแล้วก็ จะฝึกให้น้องๆนะครับ เด็กๆนะครับเขา คุยเป็นนะครับเขาทำเป็นเป็นอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเขาอาจจะพูดไม่เป็นนะครับ จังหวะที่ผมไม่อยู่เนี่ย บางทีลูกค้าไปถามนะครับเขาจะสื่อสารคือเขาจะเล่าให้ฟังไม่ไม่ไม่ค่อยเข้าใจแต่ว่างานที่ทำออกมาเนี่ยมันมาตรฐานอยู่แล้วนะครับเขาทำมันมาตรฐานอยู่แล้ว นะครับงั้นเดี๋ยวพาเดินไปดูประตูทางเข้าที่ไปอธิบายประตูทางเข้าว่ามันเป็นยังไงขนาดเท่าไหร่สูงเท่าไหร่ เออคันหินคันหินก่อนก็ได้เดี๋ยวดูที่ดูแนวคันหินเป็นไง อันนี้คือแนวคันหินเนี่ยที่เราใช้นะครับ เอ่อเราจะเทลีนก่อนนะครับแล้ววางคันหินกลับด้านนะครับ ระบบระบายน้ำเนี่ยเอ่อจะอยู่ด้านในนะครับนี่นะครับก็วางเสร็จแล้วเราก็เกานะครับเกาปูนนะครับ เกาปูนให้เรียบร้อยนะครับ มีแฮนด์โฮนะครับสี่ด้านนะครับเอาไว้ระบายน้ำมาดูนะครับนี่นะครับ ความตรงของคันหินนะครับนี่นะครับทีมงานเขาวางกันตรงมากนะครับดูนะครับ เป๊ะเลยนะครับใช้ได้ นี่นะครับก็ ตอนนี้ก็เรียกปรับนะครับอันนี้ handhole นะครับ handhole เนี่ยเราเอาไว้รวบน้ำนะครับเอาไว้รวบน้ำเวลาที่ฝนตกนะครับ จะเอาลงฝั่งไหนก็ได้นะครับแต่ว่าต้องจำเป็นต้องมีสี่ด้านเพราะว่า มันต้องให้อากาศเข้านะครับถ้าไม่งั้นเนี่ยน้ำที่อยู่ใน ท่อท่อนีโอเดนที่เราวาง ไว้ด้านล่างเนี่ยนะครับมันจะ ระบายได้ช้านะครับต้องมีลมเข้านะครับต้องเอาอากาศเข้านะครับไม่ว่าจะระบายด้านไหนจะระบายสี่ด้านก็ได้นะครับแต่ว่า handhole เนี่ยจำเป็นต้องมีสี่จุดนะครับอ่า อธิบายประตูทางเข้าว่าตอนนี้ที่นี่เขาใช้แบบไหนลูกค้าต้องการยังไงนะครับขนาดเท่าไหร่
ประตูที่นี่ก็คือขนาด เอ่อความสูงสองเมตร และก็ความกว้างเมตรห้าสิบครับ
อ๋อครับ ประตูทางเข้า นี่นะครับประตูทางเข้า แต่จริงๆถามว่าลูกค้าจะเอาใหญ่มากกว่านี้ได้ไหมก็ได้นะต้องคุยกันนะครับ สวัสดีครับอ่า เป็นภาษาอังกฤษด้วยมีคนคอมเมนต์มาเป็นภาษาอังกฤษว่ะ อ่านไม่ออกทำไงดีวะเนี่ย <laughs> ขอโทษด้วยนะครับภาษาอังกฤษไม่ค่อยจะดีเลยจริงๆเลยนะภาษาไทยยังไม่ค่อยได้เลย ภาษาอังกฤษนี่ไม่ได้เลยครับ ถ้าภาษาอังกฤษดีนี่ต้องมีเก๊กฮวยจิบสักนิดหนึ่งนะครับภาษาอังกฤษจะมาครับ แต่ถ้าตอนนี้ไม่มีนี่ยังไงก็มาไม่ได้นะครับ เอาเมื่อวานนี้มีท่านผู้ชมก็ถามเรื่องประตูฟุตบอลพาไปดูประตูฟุตบอลหน่อยนะครับ นี่นะครับดูภาพส่วนใหญ่นะครับ ของที่เราเอามารอแล้วก็ได้บอกหน่อย ระบบไฟเราก็ติดเรียบร้อยแล้วเนาะ ระบบไฟเรียบร้อยนะครับก็เตรียมเดินสายนะครับข้างบนก็ติดเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับเมื่อวานนี้มีท่านผู้ชมถามหลังไมค์เข้ามานะครับเรื่องประตูประตูฟุตบอล นี่นะครับ เครื่องจักรเราก็เอามาเนี่ยครับ เอามารอพร้อมแล้ว ดูเครื่องจักรก่อนน่านะครับ กาว เครื่องจักรหญ้านี่มาพร้อมครับ พร้อมติดตั้งแล้วนะครับ เอ่อสนามนี้โดนฝนเหมือนกันครับ โดนฝนเหมือนกันนะครับ ทีมงานก็เตรียมตัวจะเลิกงานแล้ว วันนี้นะครับ วันนี้ไม่ได้งานเร่งอะไรนะครับ ก็เลย ไม่ได้ ทำโอกันนะครับ เดี๋ยวอาจจะทำโอนู่นนะครับ ช่วงปรับพื้นนะครับ อาจจะเร่งตอนช่วงปรับพื้นนี่ประตูฟุตบอลนะครับ ขนาด สองจุดหนึ่งคูณสี่นะครับ สี่จุดห้า นะครับ เป็น ขนาด สามสิบคูณห้าสิบ หรือว่า สามสิบสามคูณห้าสิบสาม เนี่ย ไซส์นี้เป็นไซส์ที่เล่นสนุกนะครับ โดย เขา confirm โดยลูกค้านะ ลูกค้าที่ใช้อยู่นะครับ เขาบอกว่าไซส์นี้สุดท้ายแล้วเนี่ยไซส์นี้สนุก คือยิงมีประตูนะครับ แต่ถ้าจะเล็กกว่านี้เขาก็ไม่มีประตูนะครับ ฟุตบอลเพอยิงแล้วไม่เข้าประตูเซฟได้หมด เพราะว่าถ้าประตูมันเล็กอย่างเงี้ย มันไม่มันครับ มันไม่มีสกอร์นะครับ บางทีอยากจะอยากได้มีสกอร์สอง สาม สาม ห้า อะไรเงี้ยครับ สกอร์เยอะๆ แล้วแข่งกัน แล้วมันสอยไกลได้อะไรเงี้ยนะครับ ประตูขนาด สนาม สามสิบสามคูณห้าสิบสาม หรือว่า สามสิบคูณห้าสิบ ไซส์เนี้ยเป็นไซส์ที่ ที่ดีนะครับ เดี๋ยวพาไปดูเส้นดิ เส้นไอ้ตะข่ายที่เราใช้อ่ะ นี่ครับ ตะข่ายนี่เป็นตะข่ายเส้นเท่าไหร่เนี่ย เส้นใหญ่ใช่ป่ะ
เส้นใหญ่ครับ เส้นใหญ่ประมาณสามมิลพี่
ประมาณสามมิลนะ เนี่ยนะครับ
ครับ
อ๋อ เพราะว่าที่เราใช้เส้นใหญ่สามมิล เพราะว่าเวลาที่ เอ่อ ถ้าไปซื้อทั่วไปมันจะเส้นเล็ก มันจะขาดบ่อยนะครับ เราแถมไปใน อ่า ไอ้นี่ในเนื้องานเลยนะครับ เนี่ยครับ บางทีอยู่กันเป็นปียังไม่ขาดเลยนะ ลูกค้าใช้กันอยู่ครับ ปีสองปียังไม่ขาดเลยครับ ใช้กันยาวเลย แต่ถ้า ใช้เส้นเล็กๆอ่ะ ไม่พ้นปีก็ต้องซื้อใหม่ครับ อันนี้เราติดตั้งแล้วก็ เอ่อ ทำให้ลูกค้าจบเลยนะครับ นี่นะครับ เอ่อ ช่างมีอะไรจะโชว์อีกเปล่า ไปโชว์ได้อีกนะ ไปอธิบายได้นะ
ช่วงนี้คือไม่มีนะครับพี่
<laughs> เออ
ช่วงนี้ไม่มีอะไรแล้วครับ
พรุ่งนี้ก็มี
ก็มี
พรุ่งนี้ก็ พรุ่งนี้ก็ยังไม่มี พรุ่งนี้เก็บอะไรได้บ้างอะ อืม
พรุ่งนี้ก็ เก็บไม่ได้แล้วพี่มีแต่ดึงสลิงข้างล่าง แค่สองฟันอย่างเดียว
อ๋อ โอเค
แล้วก็รอรอหินเข้าอย่างเดียวครับ
เออเออจะจะไปหนักอีกทีอีกสองวันแหละใช่ไหม กินข้าวจบปรับเสร็จบทเสร็จก็
ครับสองวันครับ
คราวนี้จะยุ่งแล้ว อีกสองวันจะยุ่งหนัก
ครับ
ตอนนี้ก็เนี่ยครับ คือทีมงานผมก็ไม่ได้ไปไหนนะครับ ก็ถ้ามีงานก็เก็บงานไปเรื่อยๆนะครับ เก็บงานที่เก็บได้ไปเรื่อยๆ แล้วก็ เอ่อ มันจะมีงานช่วงหนักช่วงเบานะครับ ช่วงหนักช่วงเบา นี่ลูกค้าก็เริ่มทำไอ้นี่ละ ซ้ายมือคลับเฮาส์แล้ว นะครับ คลับเฮาส์ลูกค้าก็เริ่ม เริ่มลงมือทำแล้วนะครับ เอ่อ พาไปดูงานไฟเราหน่อย งานไฟเราหน่อย พาไปดูงานไฟเรานิดนึง อ่านี่นะครับงานไฟเราก็
ไฟก็ยังขึ้นอยู่ครับ
เออยังขึ้นอยู่ยังไม่จบใช่ไหม
ยังขึ้นไม่จบอีกเหลือเหลือประมาณสามต้นครับ
เออเออเออไม่เป็นไรก็เนี่ยนะครับงานไฟเราใกล้เสร็จแล้วนะครับดวงโคมเราก็ ขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับดวงโคมเราก็ขึ้นเรียบร้อยแล้ว เออเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปเอาไอ้นี่มาให้ดูพี่ซื้อเสื้อไว้ฝากว่ะเดี๋ยวแป๊บนะ ถือสายรอแป๊บนึงเดี๋ยวพี่มา นี่ อึ๊บแม่ นี่นี่ ซื้อเสื้อไปฝากคนละตัวอยู่เนี่ย นี่เห็นว่าเห็นว่าชัดเปล่า
เห็นอยู่พี่
นี่นี่ ซื้อซื้อไปฝากอยู่นี่คนละตัว เนี่ยนะ กล้องชัดไหม นี่
ครับ
นี่ แต่เป็นเสื้อแขนยาวนะก็สวยดีนะ พอดี พี่ซื้อจากไอ้ทาง ไอ้นี่อยู่ เออ เดี๋ยวแงนดูหน้าดูหน้าไฟหน่อยเนี่ย นี่นะครับแต่จริงๆนี่ใกล้ๆจะจบแล้วนะ ดูแล้วเนี่ยเนาะงานใกล้จะจบแล้วล่ะ เดี๋ยวจบนี่ก็เข้าเพชรบุรีหน่อยแล้วก็ไปแก่งกระจานต่อเลย นี่ ตามแผนเป๊ะ เนี่ยทีมงานไม่ได้อะไรแล้วครับผมนี่แหละพาทีมงานเสีย <laughs> พาทีมงานไปตกปลา เข้างานที่เอ่อเข้าไปดู เอ่อ maintenance ที่เพชรบุรีนะครับ พอดีที่แมนที่เพชรบุรีมี maintenance นะครับเออกาวเหลือเยอะไหมเนี่ย
เกาที่ที่โคราชก็เหลือประมาณเจ็ดชุดอะพี่
กาว ที่นี่อะยังไม่รู้
ที่นี่ยังไม่รู้พี่น่าจะเหลืออยู่แล้วพี่ มันเหลืออยู่แล้ว
ไม่ใช่เพราะว่าเพราะว่าเดี๋ยวจะมีงานซ่อมตอนช่วงหลังปีใหม่ที่บอกอ่ะ มันจะใช้กาวประมาณสามสิบห้าชุด
อ๋อ
อืมพี่จะได้รู้ว่าพี่จะสั่ง
น่าน่าจะไม่พอต้องสั่งเพิ่มอันนี้
เออไม่เพิ่มอะแต่ว่าพี่อยากรู้ว่ามันต้องเพิ่มเท่าไหร่เท่านั้นเองเองอย่าลืมเสร็จแล้วจะบอกพี่ด้วยแล้วกันพี่จะได้สั่งของไว้รอ
ครับ
เออเนี่ยนะครับแล้วก็สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ผมอาจจะคุยกับช่างไปในตัวเลยนะครับพอดี มีอะไรที่นิดๆหน่อยๆคุยกันอ่านี่ Clubhouse Clubhouse ลูกค้าหันไปดู Clubhouse Clubhouse ลูกค้าเนี่ยเอ่อจะตั้งเป็นสี่เหลี่ยมนะครับแล้วก็ เอ่อจะมีขายของอยู่ด้านในมีห้องขายของมีนั่งพักนะครับนั่งพักที่เป็นนั่งพักรอนะครับห้องน้ำจะอยู่อีกฝั่งหนึ่ง เดี๋ยวแพนไปดูห้องน้ำนิดนึงนะ อ่าห้องน้ำจะอยู่ฝั่งนี้นะครับห้องน้ำจะอยู่คนละฝั่งกันนะครับแต่ไม่ได้ไกลกันนะกล้องมันดูเหมือนไกลกันครับแต่ว่าจริงๆแล้วเดินไม่ไม่ได้ไกลกัน นะครับที่นี่เอ่อที่จอดรถดีนะที่อุดรนะครับตรงนี้อุดรที่จอดรถกว้างขวางมาก เอาง่ายๆครับที่จอดรถ เอ่ อ รถสิบล้อรถพ่วงอ่ะเข้ามากลับได้อ่ะครับเนี่ยเนี่ยอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดิน เอ่อแพนไปทางคลับเฮาส์นิดนึงอ่าแพนไปทางคลับเฮาส์นิดนึงครับอ่าเนี่ยนะครับคลับเฮาส์ก็จะเป็นแบบนี้ นะครับทางขวามือนะครับ อ่าเดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำเนี่ยนะครับคลับเฮาส์ก็จะเป็นเนี่ยตั้งเสาธรรมดาง่ายๆเลยครับแต่ว่าจริงๆแล้วแบบเนี้ย โคตรดีอ่ะบอกเลยว่าโคตรดีเลยแล้วก็ทำห้อง เอ่อขายของแล้วก็ที่นั่งนักกีฬานะครับประตูทางเข้าก็หันไปดูประตูทางเข้าแป๊บนึง เอ่อทางเข้าตรงคลับเฮาส์อ่าเนี่ยนะครับประตูทางเข้าก็อยู่หน้าคลับเฮาส์เลยนะครับเนี่ยนะครับ จะเข้าพอดีเลยที่เราทำไว้นะครับก็พอดีกันมากพอดีกันมากนะครับจัดเขาเรียกว่าจัดสถานที่นะครับอันนี้ จากคลับเฮาส์เนี่ยไม่ไกลกันนะครับในกล้องมันจะไกล ห้องน้ำแกจะเอาไว้ข้างนอกนะครับอยู่ซ้ายมืออ่ะเนาะพาไปดูห้องน้ำนะครับเนี่ยห้องน้ำจะเป็น นี่นะครับแกทำจะเสร็จอยู่แล้วนะครับ ห้องชายสามหญิงสามนะใช่ไหมชายหนึ่งสองสามสี่ชายสี่หญิงสาม
ผู้ชายห้าพี่ผู้ชายห้าแล้วก็ผู้หญิงสามพี่
ชายห้า อ๋อชายห้าหญิงสามนะครับ ก็เนี่ยครับก็จัดฟังก์ชัน แบบที่ ไม่ได้นั่นนะครับ แต่ว่าใช้งานได้จริงดีนะครับใช้งานได้จริงดีเลย นะครับ ท่านผู้ชมอยากดูตรงไหนหรือว่าคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับเดี๋ยวจะให้ช่างพาไปดูนะครับ คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับอยากดูตรงไหนของสนามนี่เขา ทีมช่างไฟครับชุด ช่างไฟแกขึ้นไปต่อโคมนะครับเพราะว่า ตอนนี้นะครับ ช่างไฟกับ ช่างสนามคือจริงๆแล้วก็เป็นช่างชุดเดียวกันนี่แหละแต่ว่าแยกงานกันทำนะครับ เพราะช่างช่างไฟเนี่ยต้องใช้ ความเข้าใจเรื่องไฟนะครับตอนนี้ ช่างสนามไล่แล้วไล่ <laughs> ไม่มีอะไรทำ <laughs> ช่วงวันสองวันนี้ไม่มีอะไรทำนะครับก็ นะครับงานมัน หินมันเข้าสะดุดไปนิดนึงก็ไม่เป็นไรครับก็รอได้วันสองวันไม่เป็นไรนะครับ มันก็จะมีอย่างเงี้ยแหละครับช่วงหนักช่วงเบานะครับ ช่วงนี้มันหินมันใช้เครื่องจักรเยอะนะครับดูนะครับสวยนะครับสวยผมบอกเลย มุมกว้างสวยแต่ที่นี่ถ่ายโดรนให้ดูไม่ได้นะเพราะว่า อยู่ใกล้สนามบินนะครับแล้วก็ตอนนี้เกิดปัญหาด้วยนะครับก็ เราจะไม่ทำให้ ภาครัฐบาลนะครับภาคทางทหาร เขาเรียกอะไรนะเราจะไม่รบกวนเขานะครับเพราะว่าตอนนี้เขามีภารกิจที่สำคัญอยู่นะครับ เราจะไม่รบกวนเขาเราจะอยู่ในความเชื่อฟังเลยว่าเราไม่ไม่ขึ้นโดรนแน่นอนนะครับที่นี่อาจจะไม่ได้เห็นนะครับ เรื่องงานโดรนเพราะอยู่ใกล้สนามบินด้วยนะครับ แล้วก็ ไม่ไกลจากไอ้นี่เยอะนะครับก็เลยไม่เอาดีกว่านะครับ ให้เราต้องอำนวยความสะดวกให้กับทางทหารนะครับ นี่นะครับ ขึ้นเสาไฟ ไฟนี่น่าจะอีกประมาณสัก สองสาม วันนะครับ ก็น่าจะจบ แล้วก็พอจบเสร็จก็น่าจะปรับพื้นพอดีนะครับ งานก็น่าจะพอดีกันนะครับ เอ่อ วะ คิดว่าการ คิดว่าประมาณช่วงไหนเนี่ยจะไอ้นี่ เม็ด เม็ดยางจะเข้าวันที่ ยี่สิบ เลย ประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบ
ครับ
อะ พี่แจ้ง คิดว่าจะได้ปูหญ้าประมาณช่วงไหนเนี่ย ดูแล้ว ดูจากสถานการณ์แล้ว ดูจากงานแล้ว
น่าจะประมาณวันที่ยี่ยี่ไม่เกินวันที่ยี่สิบพี่ประมาณวันที่สิบเก้าครับไม่เกินยี่สิบครับ
ไม่เกิน อ๋อ ไม่เกิน ยี่สิบ นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผม เอ่อ ถ้าไปหน้างานน่ะผมจะไลฟ์ให้ดู แต่ถ้าผมไม่ ไม่ได้ไปหน้างาน หรือว่าผมไปงานที่อื่นเนี่ย แล้วผมจะเนี่ยนะครับ ให้ ให้ไลฟ์กับช่างอย่างเงี้ยนะครับ เราก็ต้องอาศัยเทคโนโลยีนะครับ หรืออยากให้ลูกค้าเห็นด้วยนะครับ แล้วก็อยากให้ดูกันด้วยว่า เอ่อ ส่วนไหนเป็นส่วนไหนด้วยนะครับ หรือว่าบางทีลูกค้าอาจจะแบบ เอ่อ อยากรู้นะครับ ท่านผู้ชมอาจจะอยากดูว่าตรงไหนเป็นยังไง อะไรอย่างเงี้ยครับ คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะให้ช่างนะครับ พาไปดูนะครับ นี่นะ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็วันที่ วันนี้วันที่เท่าไหร่วะ ที่ สิบ ธันวาแล้วนะครับ
วันที่สิบครับ
อ่า สิบ ธันวานะครับ ก็อีกประมาณสักไม่ถึง สิบ วันดีนะครับ ก็จะได้ปูหญ้านะครับ อ่า นี่ทีมช่างเขาก็กำหนดเวลากันนะครับ ตอนนี้ไฟก็น่าจะเสร็จนะครับ ตะข่ายแล้วก็ เอ่อ เหลือ เอ่อ หญ้าที่เขา เออ หญ้าเอาเข้ามากองข้างๆเลยนะ ก่อนปรับพื้นเลยนะ เองจัดหญ้ารอข้างๆไว้เลย
ครับ
เออ เอออย่างที่เราคุยอ่ะ
ครับ
มันจะได้ไม่ เวลานั้นเราไม่ใช่อะไรหรอก เวลาไม่ใช่ว่าเองว่างนะ แต่ว่า อย่างที่คุยอ่ะใช่ไหม เวลาที่เรากลิ้งหญ้า มันจะได้ไม่ ไม่ต้องไปนั่งปรับพื้นใหม่ ตอนเก็บพื้นเนี่ย เดี๋ยวมัน มัน มันลอด ลอดสายตาเราไปนะครับ อันนี้เราก็เนี่ยครับ เราจะก็ อย่างผมกับทีมช่างนะครับ ก็จะคุยกันตลอดนะครับ ว่า ควรจะปรับเปลี่ยนวิธีการนะครับ เราปรับเปลี่ยนวิธีการเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยได้งานที่ดีที่สุดนะครับ ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับ แล้วก็ เอ่อ เดี๋ยวมีจังหวะนะครับ เดี๋ยวเรา เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ เดี๋ยวเราจะไลฟ์ให้ดูอีกนะครับ ยังไงก็ขอบคุณมาก ขอบใจมากนะครับ ขอบใจช่างด้วยนะครับ
ครับครับ
ทำไมวันนี้พี่หล่อจังเลยครับพี่
โอเค อ๋อ อยากกินเบียร์เหรอ เอ้ย ไม่ใช่ กูพูดไม่ได้ <chuckles>